วันนี้พ่อมาช้าจังเลยเนอะกัส
นานจะแย่แล้วเนี่ย อืม ก็วันนี้พ่อเขาติดประชุมไง เขาก็เลยออกมาช้า
โอ้พ่อมาแล้วลูกเป็นไงบ้างรอกันนานไหมเนี่ยสวัสดีลูก
อ้าวพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รอสักพักแล้วค่ะพ่อ
สวัสดี อืม
ว่าแต่วันนี้ประชุมเป็นยังไงบ้างครับพ่อ
วันนี้เนี่ยก็จะเป็นการประชุมเกี่ยวกับโรคที่เกิดจากโฟเบียหรือว่าความกลัวยังไงล่ะลูก
กลัวเชื้อโรคเหรอคะพ่อ
ไม่ใช่ลูกมันเป็นโรคกลัวรังสีนะ
มันเป็นยังไงอะครับ
โรคกลัวรังสีเนี่ยนะเพิ่งพบไม่นานเป็นอาการกลัวที่ผิดปกติที่มีต่อรังสีชนิดก่อไอออนหรือบางคนนะก็จะกลัวการถ่ายรูปแบบเอ็กซเรย์ยังไงล่ะ
อืมพ่อค่ะคนที่กลัวรังสีเนี่ยนะคะก็อาจจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับรังสีมาอย่างไม่ถูกต้องเพียงพอหรือว่าอาจจะเข้าใจอย่างไม่ถ่องแท้หรือเปล่าคะ
เพราะว่ามีส่วนนะลูกเพราะคนป่วยเนี่ยนะจะมีอาการหายใจไม่อิ่มเหนื่อยง่ายเหงื่อออกมากปากแห้งแล้วก็บางคนเนี่ยจะกลัวตายแล้วก็รู้สึกว่าไม่สามารถพูดหรือว่าคิดได้ตามปกติด้วยนะลูกนะ
แต่พ่อครับกัดว่านะถ้าเกิดว่าเขาได้รับข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เพียงพอเนี่ยแกว่าเขาคงไม่เป็นแบบนี้หรอกนะครับ
เออ เออ ใช่ละลูกไม่รู้ว่าพวกเขาจะรู้กันหรือเปล่านะว่ารอบตัวเราเนี่ยบรรดาข้าวของเครื่องใช้มากมายเลยก็มีสารกัมมันตรังสีนะบางอย่างก็เป็นสารกัมมันตรังสีที่อยู่ในธรรมชาติบางอย่างก็เป็นสารกัมมันตรังสีที่ผลิตขึ้นมานะรวมไปถึงเจ้าเซรามิกหรือว่าเครื่องแก้วที่เราใช้กันอยู่เนี่ยก็จะมีสารกัมมันตรังสีพวกยูเรเนียมทอเรียมหรือว่าโพแทสเซียมด้วยนะ
และนอกจากนี้นะคะในปุ๋ยในอาหารเส้นตะเกียงหรือแม้แต่กระทั่งนาฬิกาข้อมือนาฬิกาแขวนเนี่ยนะก็มีการใช้สารกัมมันตรังสีในการเรืองแสงด้วยนะ
แต่ว่าคนเราเนี่ยก็กลัวนั่นกลัวนี่กลัวไปหมด ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเราเนี่ยก็อยู่กับสิ่งนั้นทุกวัน
อืม
ตลกดีนะครับพ่อ
ใช่ลูกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาการกลัวเนี่ยเป็นอาการปกติของคนเราเลยนะแต่ก่อนจะกลัวก็น่าจะศึกษาสักนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าเห็นนู่นเห็นนี่ก็กลัวไปหมดเลยเนาะ
อุ้ยพ่อคะหนูว่าหนูกลัวรถติดนะคะพ่อรีบกลับบ้านกันดีไหมคะ
เออ เออดีเลย
เริ่มหิวแล้วด้วยค่ะ
ดีครับ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวมันไก่กันนะ
สนับสนุนโดย
สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน